ชลีอัง กีวรัง อายาจทา สันติ ภาสันตา ปารชา คชาติกา เฮ เห ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปชามิ
ขอเจริญพร คณะอาจารย์ นิสิต นักเรียนนักศึกษาทุกท่านทุกคน อาตมาภาพ ขออนุโมทนา ที่เราท่านทั้งหลายได้เสียสละโอกาสเวลามาร่วม กิจกรรมหน้าเสาธงตรงนี้ แม้จะเป็นระยะเวลาสั้นๆ ก็ขอให้เราท่านทั้งหลาย จงได้พลี เนื้อที่ของหัวใจ กันคนละเล็กคนละน้อย เพื่อให้ธรรมะ ได้ผุดแทรก เข้าสู่จิตใจของเราทุกท่านทุกคน หัวข้อธรรมะที่ท่านกำหนด ให้พูดในวันนี้ เรื่องบุญกิริยาวัตถุ คำว่าบุญกิริยาวัตถุแปลว่า วัตถุอันเป็นที่ตั้งแห่งบุญ ถ้าว่าโดยละเอียดมีสิบประการ แต่ถ้ากล่าวโดยย่อมีสามประการ คือทานศีลภาวนา ทานศีลภาวนาที่เราบำเพ็ญอยู่เป็นประจำ จัดเป็นทางแห่งความดี ทีนี้ในบุญกิริยาวัตถุทั้งสามนี้ มันมีปัญหาแทรกเข้ามาว่าเอ๊ะทำไม เราจึงเอาคำว่าทานมาเป็นข้อแรก ทำไมไม่เอาศีลไม่เอาภาวนามาเป็นข้อแรก อันนี้ขอให้เราทั้งหลายได้ทราบและได้เข้าใจไว้ด้วย ว่าโลกและสังคมของเราจะอยู่รอดหรือไม่รอดก็เพราะทาน ไม่มีทานโลกอยู่ไม่ได้สังคมอยู่ไม่ได้ ทานแปลว่าการให้การสละการแบ่งปันซึ่งกันและกัน คนเรานั้นเกิดมาแล้ว ถ้าหากว่าเราเอาแต่กรรม ไม่ยอมแบก รู้แต่รับแต่ไม่รู้จักสละแบ่งปันให้แก่ผู้อื่นบ้างชีวิตก็ไม่มีความสุข ในเรื่องของการให้ อาตมานึกถึงพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงเคยรับสั่งเมื่อคราวครั้งหนึ่งว่าโลกนี้ถ้าไม่มีการสละให้ปันซึ่งกันและกันแล้วโลกของเราก็จะต้องถึงซึ่งมิคสัญญีกลียุคเป็นแน่แท้ ข้อนี้ เราทั้งหลายลองเอาใจนึกดูง่ายๆก็แล้วกันเอากันตั้งแต่สถาบันที่เล็กที่สุดในสังคม นั่นคือสถาบันครอบครัว ไปจนกระทั่งถึงสังคมประเทศชาติ ถ้าหากว่าพ่อแม่ไม่ให้แก่ลูก ปู่ย่าตายายไม่แก่หลานเหลนครูอาจารย์ไม่แก่ศิษย์ผู้ใหญ่ไม่แก่ผู้น้อยผู้บังคับบัญชาไม่แก่ผู้ใต้บังคับบัญชาพระราชาไม่แก่ประสบกนิกรทุกทั่วหน้า ความเจริญก้าวหน้าจะเกิดมีขึ้นได้ไหม แล้วเราจะอยู่กันอย่างไร อย่างพระก็ไม่ให้แก่ญาติโยม เช่นไม่ให้ธรรมะไม่ให้แสงสว่างไม่ให้ข้อคิดที่ดีมีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต เรียกว่าไม่ชี้ทางบรรเทาทุกข์ไม่ชี้สุขเกษมสันต์ไม่ชี้ทางพระนฤพานอันพ้นโศกวิโยคภัยให้ บางทีเราก็หลงผิดหลงทิศหลงทางเข้ารกเข้าพงกันไป ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าชาวบ้านให้แก่พระบางหลัง เช่นไม่ความอุปถัมภ์บำรุงด้วยอาหารปัจจัยสี่พระก็อยู่ไม่ได้ มันจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันทั้งนั้น ด้วยเหตุนี้จึงกล่าวได้ว่าโลกอยู่ได้เพราะการให้ การให้จึงเป็นหัวใจของการอยู่ร่วมกัน พระพุทธเจ้าตรัสว่าทะทางมิตตานิคันธติผู้ให้ย่อมผูกมิตรไมตรีไว้ได้ ทัตมาโนปโยโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ถามว่าทำไม ลูกจึงนึกถึงคุณของพ่อแม่ ทำไมหลานเหลนนึกถึงคุณของปู่ตายายายทำไมศิษย์นึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ทำไมผู้น้อยนึกถึงคุณของผู้ใหญ่ ลูกนึกถึงคุณของพ่อแม่เพราะพ่อแม่เป็นผู้ให้ ก่อนใช่ไหม ให้ชีวิตเลือดเนื้อสังขารร่างกายอันเป็นยอดแห่งทรัพย์เราเป็นลูกจึงต้องนึกถึงคุณของพ่อของแม่ หลานเหลนนึกถึงคุณของปู่ตายายายเพราะท่านเป็นผู้ให้ความอุปถัมภ์บำรุงเลี้ยงดูเรามาก่อน ศิษย์นึกถึงคุณของครูบาอาจารย์เพราะครูบาอาจารย์ท่านเป็นผู้ถ่ายทอดศิลปะวิทยาวิชาความรู้ต่างๆทั้งศาสตร์และศิลป์ให้ศิษย์ได้มีสติปัญญาการศึกษานำไปสู่อนาคตที่ก้าวหน้า ผู้น้อยนึกถึงคุณของผู้ใหญ่เพราะผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริมให้ผู้น้อยมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในชีวิตในหน้าที่การงาน เห็นไหม คนเราถ้ารู้จักให้กันแล้วไม่ลืมกันนะ แต่ถ้าเราไม่รู้จักให้กันเพราะไม่มีคุณอันนั้นอยู่ในใจที่ทำให้ระลึกนึกถึงกัน เราลองเอาใจนึกดูง่ายๆกันแล้วกัน อย่างมือสองมือของเราเนี่ยมือหนึ่งกำกับมือหนึ่งแบ มือหงายที่กำมันสู้มือคว่ำที่แบไม่ได้นะ มือของผู้ให้ย่อมอยู่สูงกว่ามือของผู้รับจิตของคนที่คิดจะให้มันมีความสุขมากกว่าจิตของคนที่คิดจะเอาใจของผู้ให้กับใจของผู้รับมีความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไป เหตุนี้ผู้ให้จึงกำหัวใจของผู้รับไว้เสมอ และผู้ให้จะได้ทั้งหมดส่วนผู้ไม่ให้มันจะอดทั้งชาติ เพราะการให้นี่เป็นยารัก ตนีนักเป็นยาชัง เหตุนี้เราจึงต้องรู้จักให้กัน และการให้มีหลายอย่างนะเช่นให้ที่ต้องลงทุนก็มีให้โดยที่ไม่ต้องลงทุนก็มี ให้ที่ต้องลงทุนเช่นการให้เสื้อผ้าอาภรณ์ข้าวปลานาน้ำให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือแก่คนที่เขาตกทุกข์ได้ยากลำบากกว่าเรา หรือแม้แต่การทำบุญถวายสังฆทานวันนี้ การให้สิ่งเหล่านี้เรียกว่าวัตถุทานหรืออามิสทาน อันนี้เราต้องมีวัตถุสิ่งของก่อนเราจึงให้คนอื่นได้ แต่บางครั้งเพียงแต่ว่าเราเห็นใครคิดผิดพูดผิดทำผิดแล้วเราช่วยกันฉุดดึงเขาเตือนสติเขา ให้เขาได้เกิดสติฉุกคิดกลับจิตกลับใจกลับกายกลับตัวกลับหางกลับหัวกลับชั่วให้เป็นดีให้อย่างนี้เรียกว่าธรรมทาน เหมือนอย่างที่ เราจัดให้มี การกล่าวธรรมกถาหน้าเสาธงในวาระนี้ หรือดังที่พระกำลังให้แก่พวกเรานี่เป็นส่วนของธรรมทาน อีกประการหนึ่งเพียงแต่ว่าเราหันมาควบคุมรักษากายวาจาใจของเรา ให้อยู่ในขอบเขตแห่งศีลธรรม ไม่ไปเกะกะระรานสร้างความเดือดร้อนให้แก่คนอื่นเขาไม่คนอื่นเขารู้สึกหวาดกลัวหวาดระแวงว่าเราจะไปทำอันตรายอะไรแก่เขาอย่างนี้เรียกว่าอภัยทาน อันนี้ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะ ซึ่งเราทุกคนสามารถให้กันได้ อภัยทาน อะนี่เป็นศัพท์ปฏิเสธแปลว่าไม่ ภัยหรือพยะแปลว่ากลัวทานแปลว่าให้อภัยทานจึงแปลว่าให้ความไม่หวาดกลัวใช่ไหม ในคนเราส่วนใหญ่เข้าใจว่าไงบางครั้งเราเข้าใจว่าเวลาที่มีใครมาทำผิดพลาดล่วงเกินแล้วเราไม่ถือโทษโกรธเคืองยกโทษให้นั่นคืออภัยใช่ไหมถูกเหมือนกัน แต่มันถูกเพียงครึ่งเดียวนะ และถูกในความหมายของนักธรรมะจริงๆดังที่แปลให้เราได้ฟังกัน ให้ความไม่หวาดกลัวให้ความปลอดภัยในชีวิตของกันและกัน นอกจากอภัยทานแล้วการให้อีกประการหนึ่งที่สำคัญมากคือการให้โอกาสในความผิดพลาดของกันและกัน อย่าลืมว่าคนเรามีโอกาสผิดพลาดได้ด้วยกันทุกคนไม่ว่าพระไม่ว่าโยมนะ เรียกว่าสี่เท้ารู้พลาดนักปราชญ์รู้ผิดบรรพชิตรู้เผลอ ตราบใดก็ตามที่ยังเป็นมนุษย์ปุถุชนย่อมมีโอกาสผิดพลาดด้วยกันทั้งนั้น เพราะชีวิต มันไม่ใช่เป๊ปซี่ จะให้มันดีที่สุด ชีวิตไม่ใช่สไปรท์จะให้มันสดใสซาบซ่า ชีวิตไม่ใช่โคคาโคล่า จะให้มันซ่าจนหยดสุดท้าย แต่อย่าลืมว่าชีวิตที่ผิดพลาด มักจะทำลายโอกาสอันดีงาม นั่นคือความก้าวหน้าของชีวิต ชีวิตที่เซถลาเพราะเราหลงลืมที่จะหันหน้าเข้าหาธรรม ความผิดพลาดเป็นวิสัยของมนุษย์ปุถุชนแต่การรู้จักแก้ไขเป็นวิสัยของบัณฑิต ความผิดพลาดเป็นวิสัยของมนุษย์แต่การรู้จักให้อภัยกันเป็นวิสัยของเทวดา ท่านจึงบอกว่าโลกนี้ถ้าไม่มีการให้อภัยผิด และไม่คิดที่จะลืมซึ่งความหลังก็คงจะหาความสามัคคียากลำบากจังเพราะความพลาดพลั้งย่อมมีอยู่ทั่วทุกตัวคน คนเราถ้าไม่รู้จักให้อภัยให้โอกาสในความผิดพลาดของกันแล้วเราจะอยู่กันยังไง เมื่อต่างฝ่ายต่างมุ่งใส่ร้ายป้ายโทษประหัตประหารเบียดเบียนทำลายล้างซึ่งกันและกัน เราก็อยู่กันด้วยความหวาดระแวงใช่ไหม เพราะอะไรเพราะความรักความเมตตาความปรารถนาดีต่อกันมันไม่มี เมื่อคนไม่รักไม่เมตตาไม่ปรารถนาสุขต่อกันแล้ว มันก็มุ่งทำร้ายกัน คิดโกรธกันเกลียดกันแกล้งกันกัดกัน แล้วก็นำไปสู่การทะเลาะกัน เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักมองโลกในแง่ดีมองคนในแง่ดี มีเมตตาอย่าไปริษยาใครและที่สำคัญต้องรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันด้วย มองโลกในแง่ดี คนเราถ้ามองโลกในแง่ดีเราจะพบแต่สิ่งดีๆที่มีอยู่ในโลก มองคนในแง่ดีพบแต่ความดีที่อยู่ในตัวของคนคนนั้น มันทำให้จิตใจของเราเบิกบานผ่องใสไม่เศร้าหมอง ตรงกันข้ามถ้าเรามองโลกในแง่ร้ายจะพบแต่สิ่งร้ายๆมองคนในแง่ร้ายพบแต่ความเลวร้ายที่อยู่ในตัวของคนคนนั้นมันทำให้จิตใจของเราอับเฉาเศร้าหมองไม่ผ่องใส ฉะนั้นเราต้องมองโลกในแง่ดีมองคนในแง่ดี ท่านจึงบอกว่ามองโลกด้านดีมีผล เห็นคนอื่นดีมีค่าปลุกใจให้เกิดศรัทธาตั้งหน้าทำดีมีคุณ มองโลกด้านร้ายกลายกลับใจรักแต่เรื่องเคืองขุ่นเหนื่อยหน่ายเลิกร้างทางบุญชีพวุ่นวายแท้แน่เอ่ย คนเราทุกคนไม่มีใครดีทั่วชั่วหมดหรอก เราทุกคนต่างก็มีทั้งดีเลวปะปนกันไป แต่ให้เราเลือกมองในส่วนที่ดีของกันและกันเพื่อเอามาพัฒนาชีวิตจิตใจของเราให้มันเจริญขึ้น ดังที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านบอกว่าเขามีส่วนเลวอยู่บ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนดีเขามีอยู่เป็นประโยชน์กะโลกบ้างอย่างน่าดูส่วนชั่วๆอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวหาสหายเอ๋ยเหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง มองให้มันพบดีของกันและจะพลันพบสุข สมมุตินะสมมุติ สมมุติว่าเรามีแฟน สมมุติว่าได้แฟนอ้วน อ้วนก็ดี ลักษณะมันมีอยู่มีกิน ได้แฟนผอม ผอมก็ดี โรคภัยไข้เจ็บไม่เบียดเบียน ถ้าอ้วนมากเดี๋ยวกลายเป็นโรงงานผลิตน้ำตาล เบาหวานบ้างความดันบ้างหัวใจบ้าง ผอมนี่ปลอดภัยไร้โรคเบียดเบียน ได้แฟนตาเหล ตาเหลก็ดี เวลาชำเลืองดูมีศิลปะดี ได้แฟนขาเป๋ ขาเป๋ก็ดีเวลาเดินยังกับหงเหินอย่างนั้นน่ะ ได้แฟนหัวล้าน หัวล้านก็ดี ราศีเศรษฐีมาจับเขาให้แล้วไง ได้แฟนผิวดำ ดำก็ดีเข้มดีสีไม่ตกมันดูไม่จืด ได้แฟนผิวขาวขาวก็ดีดูลักษณะมันสะอาดสะอ้านดีมองแล้วมันสบายตา เห็นไหมเอ็มมองให้มันเจอดีของกัน และจะพลันพบสุข ถ้าคนถ้ามองกันในแง่ดีแล้วมันไม่โกรธกันไม่เกลียดกันไม่ทะเลาะกัน แต่ถ้าเรามองกันในแง่ร้ายเป็นยังไงเดี๋ยวมันก็โกรธกันเกลียดกันทะเลาะกันจนได้ แล้วขึ้นชื่อว่าการทะเลาะกันแล้วมันไม่เป็นผลดีต่อใครทั้งนั้น ไม่ว่าเราจะทะเลาะกับใครก็ตามทะเลาะแล้วมีแต่เสียกับเสียนะ เสียทั้งสุขภาพกายเสียทั้งสุขภาพจิต เอ้าเสียยังไง เราสังเกตนะ ท่านบอกว่าคนที่ชอบไปทะเลาะกับเมีย มันจะเพลียใจที่สุด ทะเลาะกับเมียเพลียใจที่สุด ทะเลาะกับผัวปวดหัวที่สุด ทะเลาะกับแฟนแค้นใจที่สุด ทะเลาะกับลูก ทุกข์ใจที่สุด ทะเลาะกับพ่อแม่แย่ที่สุด ทะเลาะกับพี่น้องความปรองดองสะดุด ทะเลาะกับลูกศิษย์หงุดหงิดที่สุด ทะเลาะกับครูอาจารย์ร้าวฉานที่สุด ทะเลาะกับเพื่อนบ้านรำคาญที่สุด ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานฟุ้งซ่านที่สุด ทะเลาะกับลูกน้องมัวหมองที่สุด ทะเลาะกับเจ้านายฉิบหายที่สุด ทะเลาะกับหัวหน้า หรือทะเลาะกับผู้บังคับบัญชาความก้าวหน้ามันจะสะดุด ทะเลาะกับนักการเมืองมีเรื่องไม่สิ้นสุด ทะเลาะกับนักเลงถูกข่มเหงที่สุด ทะเลาะกับขี้เมา งี่เง่าที่สุด ทะเลาะกับคนบ้าน่าระอาที่สุด ทะเลาะกับสตรีเสียศักดิ์ศรีที่สุด ทะเลาะกับกระเทย เชยที่สุด หรือใครมาทะเลาะกับพระเณรอันนี้เวรกรรมที่สุดนะท่านนะ มันอย่าไปทะเลาะกัน การที่เราจะไม่ทะเลาะกันเพราะเรามองกันในแง่ดี มองคนในแง่ดี มีเมตตาปรารถนาสุขต่อกันและกัน แล้วก็อย่าไปริษยาใคร พระพุทธเจ้าตรัสว่าอารติโลกนาสิกาความริษยายังโลกาให้พินาศ แต่ให้เรามีมุทิตาจิตหัดยินดีเมื่อเห็นคนอื่นเขาทำดีแล้วได้ดีเอ้าแล้วทำอย่างไรเราจึงจะได้ดีเหมือนอย่างคนอื่นเขาก็ต้องทำเหมือนอย่างที่คนอื่นเขาทำไม่ใช่จ้องไปปัดแข้งปัดขาเขานะอย่างนี้ไม่ได้ความหรอก และที่สำคัญต้องรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันด้วย แล้วทุกท่านก็จะพลันพบสุขและอย่างโลกอย่างสังคมของเราให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขถ้าเรารู้จักให้กัน นี่ฝากเป็นธรรมบรรณาการ แด่เราทุกท่านทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงในวันนี้ ซึ่งท่านได้พูดเรื่องบุญกิยาวัตถุวันนี้ก็พูดเฉพาะข้อเดียว คือข้อทานการให้ ส่วนข้ออื่นที่เหลือก็ยกยอดไว้โอกาสถัดไปนะ ถ้าท่านนิมนต์มาพูดอีก วันนี้ก็เห็นว่าพอเหมาะควรแก่โอกาสและเวลา ในท้ายที่สุดนี้ก็ขอความผาสุกสวัสดี และความเจริญรุ่งเรืองในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดมีแด่เราท่านทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ครับต่อไปจะเป็นการถวายสังฆทานขอให้ทุกคนตั้งนะโมสามจบ